สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสู่คลาสของการเรียน Joomla Installation และ Basic Configuration ซึ่งการเรียนในวันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ Workshop นะฮะ แล้วก็ Workshop ในวันนี้เราจะลงมือปฏิบัติกัน ฉะนั้นจากนี้ไปเราจะเป็นการเรียนแบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ให้ทุกท่านเนี่ยพยายามที่จะทำตามคำแนะนำของอาจารย์นะฮะ เป็นทีละขั้นทีละขั้น เราจะเริ่มจากการที่เราจะต้องจำลอง hosting บนเครื่องของเราซะก่อนนะครับ เหตุผลที่เราต้องจำลอง hosting บนเครื่องก็เพราะว่ามันเป็นความสะดวกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะจัดการกับเว็บไซต์ของเราเนี่ยได้ง่ายที่สุดนะครับ เพราะการจำลอง hosting บนเครื่องเนี่ยจะช่วยทำให้แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ต เราก็สามารถที่จะพัฒนาเว็บของเราได้บนเครื่องของเรานะฮะ การจำลอง hosting บนเครื่องเนี่ยเราจะใช้โปรแกรมตัวเดียวกับที่เราใช้ใน hosting ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตจริงๆ ก็คือตัว AppServ นะครับ ก็จะมี Apache MySQL แล้วก็ พี เอช พี ซึ่งเป็น สาม ส่วนหลักในการที่จะทำให้ hosting เนี่ยทำงานนะฮะ ฉะนั้นเราก็จะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า AppServer ซึ่งจะดาวน์โหลดลงมา แล้วก็ติดตั้งบนเครื่องของเรานะครับ ใน AppServer ก็จะประกอบไปด้วย สาม โปรแกรมที่ว่ามานี้ ก็คือมีทั้งส่วนที่เป็น Apache ส่วนที่เป็น MySQL และส่วนที่เป็นส่วนที่เป็น พี เอช พี อยู่ในนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถที่จะรันเว็บของ Joomla ได้นะจากจุดนั้นเราก็จะไปเรียนเรื่องของการติดตั้ง Joomla Joomla เราจะใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า ซึ่ง Joomla หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เดิมก่อนหน้านี้มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งห้า คือเวอร์ชันสุดท้าย ซึ่งความแตกต่างคือเทคนิคการเขียนโปรแกรมไม่เหมือนกัน การที่เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า จะยอมรับจะจะรองรับเทคโนโลยีทันสมัยเช่น พวก เอ แจ็กซ์ เทคโนโลยีที่สามารถจะปรับเปลี่ยนหน้าจอข้อมูลบนหน้าจอได้โดยที่ไม่ต้องก็เรียกว่า refresh ข้างหน้าทำให้การโหลดเนี่ยเร็วขึ้นนะครับนั้น เอ แจ็กซ์ นี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ Joomla เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า เนี่ยรองรับ เราก็จะเริ่มต้นเรียนกับเวอร์ชันนี้นะครับ อันที่สองคือในแง่ของการรองรับเรื่องภาษา Joomla หนึ่งจุดห้า เนี่ยก็มีการรองรับภาษาที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของเอ่อการเขียนโปรแกรมลักษณะโครงสร้างของโปรแกรมของ Joomla หนึ่งจุดห้า เนี่ยเป็นลักษณะโครงสร้างที่ทันสมัยนะครับ ฉะนั้นการที่เขียนโครงสร้างทันสมัยเนี่ยมันสามารถจะไปรองรับเลยครับ รองรับกับการไปเชื่อมต่อกับเว็บแอปพลิเคชันอื่น ซึ่งเขียนด้วยภาษาอื่น เช่น Java อ่า .net นะฮะ พวก อ่า เอ เอส พี ทั้งหลายที่เป็น .net หรือไปรองรับกับพวกภาษาเช่น Python อะไรต่างๆเหล่านี้ในอนาคต โดยจะมีส่วนสำคัญที่เป็นตัวประกอบสำคัญคือ เอ็กซ์ เอ็ม แอล เอ็กซ์ เอ็ม แอล คือตัวเชื่อมระหว่าง Joomla กับแอปพลิเคชันอื่นๆนะครับ ก็เรียกว่าเปิดกว้างมากขึ้น ฉะนั้นเราจะ มาเริ่มต้นนะครับกับการที่เริ่มที่จะติดตั้ง host ซะก่อน พอติดตั้ง host แล้วผมถึงจะค่อยอธิบายว่า Joomla หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง มันทำงานยังไง แล้วเราจะใช้มันทำอะไรได้บ้าง วันนี้ทุกคนมามาเรียนในในที่นี้เนี่ยชั้นเนี้ยเข้าใจว่าทุกคนอยากจะมีเว็บ แต่ Joomla หนึ่งจุดห้า ไม่ได้เป็นแค่ตัวทำเว็บ มันเป็นตัวบริหารข้อมูลที่นำเสนอผ่านเว็บ นั่นหมายความว่าตัวของเขาเนี่ยอาจจะเป็นระบบอีคอมเมิร์ซก็ได้
อืม
ตัวของเขาอาจจะเป็นระบบอ่าเขาเรียกว่ากระดานข่าวหรือเว็บบอร์ด อาจจะเป็นระบบดาวน์โหลด หรือจะเป็นทำแบบเว็บไปพวกประเภท BitTorrent หรือว่าอาจจะไปทำเว็บที่เป็นลักษณะของเอ่อเว็บที่เป็นมัลติมีเดีย เหมือนอย่างเช่น YouTube หรือว่าพวกดาวน์โหลดต่างๆนะฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย Joomla มันจะแปลงกายได้หมดนะครับ และปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมาทำโปรแกรมเสริมเข้าไปใน Joomla เนี่ยมีมากถึงเป็นพันๆพันๆโปรแกรม ที่ทำให้ Joomla เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ที่ที่อาจารย์เพิ่งบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญที่สุดเลยคือว่า พอเรารู้ว่า Joomla เนี่ยมันติดตั้งยังไง ใช้งานยังไง ความยากมันเริ่มขึ้นมันเริ่มต้นแล้วก็คือเราต้องรู้ว่าไอ้พันที่เป็นพันๆโปรแกรมเสริมเนี่ยเราจะใช้มันยังไงนะครับ มีทั้งฟรีเสียเงินนะครับ แล้วก็มีทั้งให้เราบริจาคถูกๆ มีหมดนะครับ นั้นเราสามารถจะสร้างเว็บแอปพลิเคชันที่มีคุณภาพนะครับ เป็นเว็บแอปพลิเคชันที่สามารถจะตอบสนองความต้องการได้ บางคนเนี่ยเอา Joomla ไปทำเว็บซื้อขายอสังหาริมทรัพย์มือสอง
อืม
บางคนเอาไปทำตลาด Marketplace ขายของมือสองอย่างที่เราคุ้นเคยกันในบ้านเรานี่แหละ มีคนเอาไปทำ บางคนเอาไปทำ <coughs> เว็บเลียนแบบเหมือนอย่าง YouTube เลย
อืม
อ่าบางคนก็เอาไปทำเว็บที่เอาไว้สำหรับทำวิทยุอินเทอร์เน็ต
อืม
ติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์บนอินเทอร์เน็ตที่เป็นเซิร์ฟเวอร์วิทยุอย่างพวกสตรีมมิ่งเช่นพวก Shoutcast เนี่ย แล้วเว็บนี้ก็สามารถที่จะ run ไอ้ตัวโปรแกรมแต่ละวันเนี่ยที่เป็นที่เป็นตารางออกอากาศเนี่ยไปพร้อมกับการออกอากาศ
อืม
ก็มีโปรแกรมเสริมเหล่านี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ฉะนั้น จุดเริ่มต้นของวันนี้คือแค่เพียงให้เรารู้ว่า Joomla มันคืออะไร มันติดตั้งได้อย่างไร และในฟังก์ชันมาตรฐานที่ Joomla มีมาให้อะเช่นฟังก์ชันของการบริหารสมาชิก นะฮะ User แบ่งเป็นกลุ่มได้ แต่ละกลุ่มของ User นั้นสามารถจะเข้ามาใช้เว็บตัวนี้ได้แตกต่างกัน User คนนี้ Input อย่างเดียว User อีกคนหนึ่งตรวจสิ่งที่ Input เข้ามาคือพวก Editor User อีกคนหนึ่งสามารถจะปรับเปลี่ยนตัวหน้าตาของเว็บได้ User อีกคนหนึ่งอาจจะสามารถที่จะลบเว็บทั้งเว็บได้เลย มีการแบ่งกลุ่ม User ที่แตกต่างกันนะครับ หรือแม้แต่จะเป็นเรื่องของ
เสียบไป
เอ่อ เรื่องของการบริหารจัดการคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาสาระที่มีการแบ่งระดับเป็น เอ่อ เป็นหมวดเป็นหมู่ แล้วก็เป็นรายการนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นตรงที่ว่าเราจะเอาข้อมูลส่วนใดแสดงหรือไม่แสดงก็ได้ เรียกว่ามีสวิตช์ปิดเปิดนะ หรือจะแสดงตั้งเวลาได้ เช่นทำเสร็จปั๊บเขียนบทความเสร็จเรียบร้อย แต่ยังไม่ขึ้น บทความวันนี้บอกว่าเดี๋ยวจะโปรโมชั่นเนี่ยวันที่หนึ่งธันวาคมตั้งไว้ให้ขึ้นวันที่หนึ่งธันวาคม พอวันที่หนึ่งปุ๊บมันขึ้นเอง
อืม
นะ เปิดไม่เท่าไหร่ปิดได้ด้วย เช่นโปรโมชั่นมีตั้งแต่วันที่หนึ่งวันที่เจ็ดตั้งเลยวันที่เจ็ดให้ปิด พอวันที่เจ็ดปุ๊บมันปิดเลย บทความนี้ไม่มีละ นี่มันเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถจะลงข้อมูลในเว็บไซต์ แล้วตั้งเวลาในการที่จะปลด ปล่อยข้อมูลได้ บางคนเนี่ยมีเว็บไซต์แต่ไม่มีเวลาดูแลทั้งตลอดทั้งเจ็ดวัน มีเวลาแค่วันเสาร์วันเดียว ก็อาจจะทำงานวันเสาร์ตั้งเวลาไว้เลยว่าเขียนบทความนี้จะขึ้นเมื่อไหร่วันไหน กลายเป็นว่าทั้งเจ็ดวันมีบทความใหม่ๆขึ้นตลอดเวลา ดูเหมือนทำงานเจ็ดวัน แต่จริงไม่ใช่ทำวันเดียว อันนี้ข้อดีของ Joomla ซึ่งมันเป็นตัวเว็บสำเร็จรูปที่เป็น Open Source นะฮะ แล้วสร้างขึ้นมาด้วยคอนเซปต์ที่เรียกว่า Content Management System Content Management System เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์กว้างๆ ซึ่งเขาเอาไปใช้กับหลายเรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องของเว็บเขาเรียกว่า Web Content Management System บางคนเอาไปใช้เรื่องของการจัดการความรู้ knowledge ต่างๆ บางคนเอาไปใช้เรื่องของการจัดการพวกมัลติมีเดีย เช่นพวกสถานีโทรทัศน์วิทยุอะไรพวกนี้ คอนเทนต์เยอะ ก็ต้องเอาซอฟต์แวร์ที่เป็น Content Management System ของ มีเดียเนี่ยไปจัดการนะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ Joomla อาจจะเป็นตัวอื่น แต่ Joomla จัดอยู่ในกลุ่มของที่เป็น Web Content Management System อะไรก็ตามที่ขึ้นเว็บ Joomla เป็นตัวจัดการ นั้นอันนี้แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้เริ่มต้นที่จะเข้าสู่โลกของการบริหารจัดการโดยการใช้เทคนิคการสร้างเว็บแบบล่าสุดเลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มต้นกัน สิ่งแรกเนี่ย
ผลไปแล้ว
ที่เราจะต้องใช้ก็คือโปรแกรมที่ทำ host ใช่ไหมฮะ
เอส แอล ซี
โปรแกรมที่ทำ host มีชื่อว่า AppServ
อันนี้ เอสแอลซีครับผม
ตอนนี้ผม ให้
โอเค
ทุกคนนะครับ <coughs> ได้เริ่มต้นที่จะ ทำ hosting แล้วนะฮะ โดยการที่ไปที่เว็บไซต์นี้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท แอปเซิร์ฟเน็ตเวิร์ก ดอท คอม นะครับ พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ให้คลิกที่ภาษาไทย
นักเรียนได้ไหมเนี่ย